หลายคนถามผมนะครับว่าจะดูยังไงว่าพรรคไหนเทาพรรคไหนรักประเทศไทย ผมมีคำตอบง่ายๆ ดังนี้ครับ ผมขอโฟกัสไปที่พรรคการเมืองขนาดใหญ่ ที่คนรู้จักดีทั้งหลายก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งพรรคพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชน และพรรคประชาธิปัตย์คุณเห็นพรรคใหญ่ ๆ เหล่านี้เนี่ยมีพรรคไหนชูนโยบายยกเลิก MOU ออกมาสักพรรคเลยในการเลือกตั้ง ไม่มีเลยเห็นไหมครับ แล้วผมก็จะมาเจาะรายละเอียดแต่ละพรรคให้ฟังกันครับ ว่าทำไมก็ต้องเริ่มจากพรรคภูมิใจไทยก่อนนะครับเขาเป็นพรรคที่กำลังมาแรงในขณะนี้ เป็นตัวแทนของขั้วอนุรักษ์นิยม มีแบ็คก็คือลุงตู่กับท่านลาดภูมิใจไทยพยายามสร้างภาพว่านายกหนูเนี่ยสนับสนุนทหารเต็มที่ มีภาพนายกหนูไปกราบศพทหารในงานศพ ภาพนายกหนูไปร้องเพลงชาติตามปราสาทต่างๆ ภาพนายกหนูอยู่กับทหารช่วงปีใหม่ แต่ความเป็นจริงก็คือ ปฏิบัติการในครั้งนี้ นายกหนูไม่ได้หนุนอะไรให้กับทหารเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างที่เรารู้กันอยู่ และที่น่าเสียดายก็คือนายกหนูไม่ยอมยกเลิก MOU ในระหว่างที่เราเนี่ยรบอยู่กับเขมร ชิงยุบสภาหนีอยากเลือกตั้ง แล้วก็ล่าสุดครับสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชเนี่ยก็ได้ประกาศออกมาว่าไทยเราใช้แผนที่1ต่อ 50,000 สภาความมั่นคงแห่งชาติไม่ใช่รัฐบาลนะครับ ดูแล้วเหมือนขึงขังใช่ไหมแต่มาดูนะครับว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมีใครมั่ง 1. นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับ 2. นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีครับก็ภูมิใจไทย 3. บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ครับเด็กลุงตู่แล้วก็มาทำงานกับหนู 4. คุณเอกนิตินะครับรัฐมนตรีคลัง ซึ่งตอนนี้ก็มาสวมเสื้อภูมิใจไทย 5. ครับอนุทินพ่วงอีกตำแหน่งครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 6 4 5 ศักดิ์เกตแก้วครับรัฐมนตรีต่างประเทศ เป็นอีกหนึ่งว่าที่แคนดิเดตนายกภูมิใจไทย 7. พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีคมนาคมครับ 8. ชัยชนกชิดชอบ ลูกเนวินเจ้าของพรรค 9. พลตำรวจตรีรุธิพลนวรัตน์รัฐมนตรียุติธรรม ก็เด็กบ้านใหญ่บุรีรัมย์ 10 ครับพลเอกอุกฤษบุญยตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด 11 ฉัตรชัยบางขวดเลขาธิการสมช เห็นไหมครับรายชื่อที่ผมพูดมาเนี่ย 11 ท่านซึ่งมี 2 คนซ้ำซ้อนเป็น 4 ตำแหน่งแล้วเนี่ยแม่งคือคนของภูมิใจไทยทั้งหมดเลยออกมาไทยแลนด์อย่างขึงขังครับว่าไทยใช้แผนที่1ต่อ 50,000 ก็ถามกับพวกง่ายๆนี่แหละ ที่ส่วนใหญ่เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเนี่ย MOU ไม่ใช้1ต่อ 200,000 ทำไมพวกไม่ยกเลิก ไม่ประกาศเป็นนโยบายเลย ก็ 80% ในสมชของพวกนี่แหละ พูดเองไม่ใช่เลยว่าใช้1ต่อ 50,000 เห็นไหมครับนี่คือปาหี่นั้นภูมิใจไทยเนี่ยเสียโอกาสในการยกเลิก MOU ไปตอนที่ไทยรบกับเขมรซึ่งเป็นโอกาสสำคัญมากไปแล้วทั้งที่ก่อนหน้าจะเป็นรัฐบาลก็ประกาศว่าจะให้มีการทบทวนในการยกเลิก MOU ตอนนี้อยากได้คะแนนเสียงใช้สมชที่ตัวเองนั่ง ประกาศอีกไทยใช้1ต่อ 50,000อ่ะแล้วนโยบายพรรคทำไมไม่ประกาศยกเลิก MOU ไปเลย อมสากอะไรอยู่ไม่ทราบ นี่คือภูมิใจไทย พรรคที่2ครับเพื่อไทยเอาละลูกนายสมชายมาประกาศเป็นคนรุ่นใหม่ใช้วิทยาศาสตร์นำรัฐศาสตร์ก็อีกแล้วครับเดี๋ยวก็หาว่าใส่ร้ายป้ายสีเพราะว่าน้องสาวก็เคยแต่งงานกับเขมรก็อีออกับเขมรเพื่อไทยกับเขมรมันก็ค่อนข้างลึกซึ้งกันอยู่แล้วครับยิ่งลักษณ์หนีก็เขมรนะคอยดูแลอุ้มสมกลุ่มคนเสื้อแดงหลายคนหนีไปเขมรเขมรก็ดูแลอยู่ซ้ำร้ายเนี่ย MOU 2544เนี่ยก็เกิดในสมัยทักษิณชินวัตรพูดชัดเจนครับว่าไทยกับเขมรแบ่งกัน 50-50 ในความเป็นจริงก็คือพื้นที่ยิ่งทับซ้อนก็ยิ่งดีแม้แต่ลุงตู่เองเนี่ยครับที่มีสายสัมพันธ์กับเพื่อไทยเนี่ยเขาเคยพูดครับปล่อยให้มันเน่าตายหรือไงทรัพยากรใต้น้ำเนี่ยทำไมไม่มาหาประโยชน์เคยพูดไว้นานแล้วนะครับไปหาคลิปดูฉะนั้นเรื่องการยกเลิก MOU จึงไม่มีออกมาในนโยบายของพรรคเพื่อไทยเลยไงครับพรรคที่3พรรคประชาชนคุณเคยเห็นพรรคประชาชนพูดเรื่อง MOU แม้แต่น้อยนิดไหมครับไม่มีมีแต่ด้อยค่าทหารมีทหารไว้ทำไมเอาละเราลบไปก็ไม่ชนะเขมรหรอกหลังๆก็มาแก้เกี้ยวว่าช่วยทหารชั้นผู้น้อยไม่ให้โดนทหารชั้นผู้ใหญ่เอาเปรียบเอาละนั่นเป็นสิ่งดีแต่สิ่งนี้มันเล็กนิดเดียวแต่เรื่อง MOU ทำไมพรรคประชาชนไม่พูดเลยก็เพราะพรรคประชาชนเป็นตัวแทนของอเมริกาไงครับการที่มี MOU 43 หรือโดยเฉพาะ MOU 44 เนี่ยที่เป็นแหล่งผลประโยชน์ทางทะเลเนี่ยบริษัทน้ำมันอเมริกาและรัฐบาลอเมริกาเนี่ยอยากจะเข้ามาแทรกแซงอยู่แล้วครับให้เราดูเวเนซุเอลาเป็นหลักครับที่อเมริกาเข้าไปยึดประเทศเลยเนี่ยแล้วก็ยึดบ่อน้ำมันมาบริหารจัดการเองพรรคประชาชนไม่ทำนี่คือเหตุผลที่ทำไมพรรคประชาชนถึงไม่เคยพูดถึงการยก MOU แม้แต่นิดเดียวเลยพรรคใหญ่หรือพรรคเก่าแก่สุดท้ายนะครับคือพรรคประชาธิปัตย์ที่ผมจะพูดถึงลืมไปเลยครับเรื่องยกเลิก MOU เพราะว่า MOU 43 มันก็มาจากพรรคนี้แหละสมัยของนายกชวนหลีกภัยสมัยนายอภิสิทธิ์เอา MOU 43 44 ไปขึ้นเป็นสนธิสัญญาที่ UN นายอภิสิทธิ์เองยังเคยปล่อยไก่สมัยที่พี่วีระโดนจับที่บ้านหนองจานนะครับถึงจะพูดกำกวมแต่ก็บอกว่าคณะคนไทยที่โดนจับไม่มีความตั้งใจจะเข้าไปในพื้นที่ของเขมรอ้าวเป็นนายกแล้วพูดแบบนี้ได้ไงแทนที่สมัยนั้นมึงจะแข็งกร้าวพูดออกไปเลยว่านี่มันพื้นที่ประเทศไทยรัฐบาลไทยไม่ยอมรับในการที่เขมรทำแบบนี้อภิสิทธิ์ไม่พูดครับเห็นไหมครับแต่อภิสิทธิ์กลับไปพูดว่าคนไทยไม่มีความตั้งใจที่จะล้ำเข้าไปในแดนเขมรแล้ววันนี้อภิสิทธิ์ก็ทำเป็นเงียบเลือกตั้งก็ทำเป็นเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉะนั้นพรรคการเมืองไหนเทาถ้าเอาเรื่องไทยเขมรเป็นที่ตั้งโดยเฉพาะเรื่อง MOU เราคงได้คำตอบแล้วนะครับ